กล้องตัวนี้เล็กที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ไอ้กล้องตัวนี้ราคามือหนึ่งมันสามารถซื้อ Contax t2 ได้ หนึ่ง ตัว Minilux ได้อีก หนึ่ง ตัวครับ หลังจากที่ใช้มา หก เดือนแล้วเนี่ย ข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไร เดือนเมษายนคริสตศักราชที่ หนึ่งเก้าเก้าหก ช่วงเวลาที่ตลาดกล้อง premium compact เนี่ยแข่งขันกันอย่างดุเดือด โดยการที่กล้อง premium compact นะครับวางตัวเป็นกล้อง สอง ของตากล้องมืออาชีพ หรือว่าเป็นกล้องมืออาชีพของลูกค้าระดับสูงครับ บริษัท Minolta นะครับได้ออกกล้อง Minolta tc-1 ออกมาเนี่ยในราคามือหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน เยนครับเทียบเป็นเงินไทยเท่ากับ หกหมื่นหกพัน บาทครับหรือถ้าเกิดบวกอัตราเงินเฟ้อเข้ามาในปีนี้นะจะเท่ากับ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ซึ่งถือว่าโคตรแพงเลย เพราะถ้าเกิดเราเพิ่มเงินเข้าไป สามพันห้าร้อย บาท เราจะสามารถซื้อ Contax t2 ได้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ Leica Minilux อีก หนึ่ง ตัวครับ สอง ตัวรวมกันเพิ่มเงินอีก สามพันห้าร้อย บาท จะได้กล้องตัวนี้แค่ตัวเดียวครับ ซึ่ง Minolta เนี่ยตั้งราคามาสูงขนาดนี้ เพราะว่ามันเป็นกล้อง สามสิบห้ามิลลิเมตรที่เล็กที่สุดเบาที่สุดครับ หลังจากที่ Rollei สามสิบห้าเนี่ยได้ครองตลาดกล้อง สามสิบห้ามิลลิเมตรที่เล็กที่สุดเนี่ยมายาวนานกว่า สามสิบ ปีครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหก ครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ย Minolta tc-1 ก็ถือว่าเป็นกล้องที่เล็กที่สุดในณเวลานั้นครับ เป็นกล้องแห่งปีในการแข่งขัน Camera Grand Prix จาก Camera Club of Japan และทีนี้เรามาดูนะครับว่าความเล็กของมันเนี่ยจะเล็กมากขนาดไหนครับ ความกว้างของมันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตร ยาว เก้าสิบเก้า มิลลิเมตร สูงแค่ ห้าสิบเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นครับ แต่มันจะเล็กขนาดไหนครับ น้ำหนักของมันก็ยังมีพอประมาณนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำมาจากพลาสติกนะครับ มันทำมาจากไทเทเนียม น้ำหนักของมันมีราวๆอยู่ สอง ขีดครับ แต่ถ้าเทียบกับกล้องที่ขนาดพอๆกันแล้วเนี่ย อย่างเช่น Contax t3 ก็ยังมีขนาดใหญ่กว่าอยู่เล็กน้อยครับ ซึ่งถ้าเกิดมาดูด้านในของกล้อง Minolta tc-1 เนี่ยจะเห็นว่าสถาปัตยกรรมของมันข้างในเนี่ยมีความสวยงามมากๆครับ โดยที่ขนาดของกลักฟิล์มเนี่ยมันมีขนาดพอๆกับตัวกล้องเลยครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ดีไซน์การเก็บเลนส์ของมันเนี่ยออกแบบมาได้หรูหรามากๆครับ มาพูดถึงจุดแข็งอีกจุดหนึ่งของกล้อง Minolta tc-1 นะครับ ก็คือเลนส์ของมันเนี่ยดีมากๆครับ เลนส์ของมันไอ้เลนส์จิ๋วๆมันเนี่ยประกอบไปด้วยกระจกนะครับถึง ห้า ชิ้นด้วยกัน และนอกจากนั้นนะครับจะมีการออกแบบ aspherical surface นะครับถึง สาม ด้านด้วยกัน ซึ่ง aspherical เนี่ยหมายถึงการออกแบบกระจกให้ลดความบิดเบี้ยวของภาพ การเหลื่อมของสี หรือว่าไอ้พวกขอบมืดๆนะครับของภาพ และมันเจ๋งมากๆนะครับที่การออกแบบไอ้ aspherical lens เนี่ยให้มีขนาดเล็กมากขนาดนี้ ไอ้เลนส์ของ Minolta tc-1 หรือที่ชื่อว่า Minolta G Rokkor นะครับ มันได้ออกเลนส์ Limited Edition นะครับ สองพัน ตัวแค่ สองพัน ตัวนะ เพื่อเอาเลนส์ตัวนี้ไปใส่กับกล้อง Leica ได้ครับ ซึ่งมันให้ภาพดีมากๆเลยนะครับ กับ Leica ฟิล์มครับ เพราะว่ามันคม ชัด ลดความบิดเบี้ยวความป่องความคลาดเคลื่อนสีนะครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือไอ้เลนส์ที่ออกแบบมาเพื่อกล้อง Leica เนี่ยมันมีตูดเลนส์ที่ยื่นออกมายาวเกินไปครับทำให้เซ็นเซอร์กล้องดิจิตอลเนี่ยมันรับแสงสีม่วงเยอะเกินไปครับทำให้ภาพมันติดสีม่วงในขอบๆครับขอเล่าก่อนนะครับว่ากล้องตัวนี้เนี่ยผมได้มาโดยบังเอิญครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยผมไปเดินสะพานเหล็กแล้วต้องการจะเอาเลนส์หนึ่งตัวเนี่ยไปแลกกับเลนส์อีกตัวหนึ่งแต่ว่าผมบังเอิญเห็นกล้องตัวนี้ว่ามันเล็กมากๆเลยแล้วไม่เคยรู้จักมันมาก่อนไม่เคยศึกษามันมาก่อนนะครับก็เลยเอาเลนส์ตัวนั้นเนี่ยแลกกับกล้องตัวนี้มาโดยเพิ่มเงินแค่ ไม่เท่าไหร่ครับขอไม่บอกแล้วกันว่าเลนส์ตอนนั้นคือเลนส์อะไรแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่กับกล้อง Minolta tc-1 มาเนี่ยได้ครึ่งปีแล้วครับหลังจากใช้กล้องตัวนี้มาครึ่งปีนะครับผมมีส่วนที่ชอบมันเยอะมากๆเลยหนึ่งก็คือกล้องตัวนี้สามารถปรับโหมดต่างๆได้เยอะมากครับโดยเฉพาะโหมดวัดแสงนะครับผมสามารถปรับโหมดวัดแสงได้แบบเฉพาะจุดแล้วก็โหมดเฉลี่ยกลางภาพครับทำให้คนที่ชอบถ่ายย้อนแสงแบบผมนะครับชอบมากๆครับทำให้รูปไม่เสียเลยแม้แต่รูปเดียวครับสองก็คือกล้องตัวนี้นะครับสามารถปรับโหมดต่างๆไว้ได้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น Flash ไอ เอส โอ การชดเชยแสงการตั้งเวลาแล้วก็กล้องตัวนี้นะครับเมื่อปรับโหมดทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ Minolta tc-1 ก็สามารถค้างโหมดที่เราตั้งไว้ได้นะครับโดยการปรับไปที่ Hold ครับแม้ว่าเราจะเปลี่ยนฟิล์มไปเป็นฟิล์มอื่นแล้วก็ตามนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยก็ยังจะจดจำค่าที่เราปรับเอาไว้ได้ครับสามก็คือกล้องตัวนี้นะครับสามารถบอกเราได้นะครับว่า เราโฟกัสไปที่กี่เมตรนะครับระยะกี่เมตรไม่ว่าจะเป็นระยะ Infinity ถึง สี่สิบห้า เซนติเมตรครับหลังจากที่เราโฟกัสเสร็จแล้วเนี่ยมันยังบอกเราอีกว่า shutter speed ตอนนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ทำให้มือสั่นยากด้วยครับอ้ออย่างสุดท้ายนะครับก็คือในจอของมันเนี่ยนอกจากมันจะบอกค่าต่างๆได้เยอะมากแล้วเนี่ยมันยังมีไฟ แอล อี ดี ทำให้เรารู้นะครับว่าเราปรับค่าอะไรอยู่ที่เท่าไหร่ในที่ที่แสงมืดครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อดีของกล้อง Minolta tc-1 ที่ผมชอบครับแต่ข้อเสียก็มีนะแต่ก่อนไปที่ข้อเสียเนี่ยผมขอบอกความลับของกล้องตัวนี้อย่างหนึ่งครับกล้องตัวนี้เนี่ยในจอมันจะบอกว่ามีชัตเตอร์สูงสุดอยู่ที่หนึ่งส่วนห้าร้อยวินาทีครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย speed ของกล้องเนี่ยมันอยู่แค่หนึ่งส่วนสามร้อยห้าสิบวินาทีครับแต่ว่าหนึ่งส่วนห้าร้อยที่โผล่มาเนี่ยมันเรียกว่าระบบ เอ เอ พี ซี ครับเป็นระบบที่มันจะหุบม่านชัตเตอร์นะครับให้เล็กลงทำให้มีระยะการหุบชัตเตอร์เนี่ยที่แคบลงครับทำให้ speed ของมันนะครับเร็วขึ้นครับไปถึงหนึ่งส่วนห้าร้อยวินาทีแล้วก็หนึ่งส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบนาทีครับแต่ว่ามันไม่ได้บอกในนี้นะถ้าเกิดเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะเป็นเลขห้าร้อยกระพริบกระพริบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ speed เร็วๆเนี่ยมันก็ทำให้รูรับแสงของเราเนี่ยแคบลงด้วยครับโอเคมาถึงข้อเสียของกล้องตัวนี้นะครับอย่างแรกก็คือกล้องตัวนี้มันถ่ายช้าครับเพราะว่ามันยัดเทคโนโลยีมาหมดหมดเลยแต่ว่าในปีหนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ยแรมของมันเนี่ยยังน้อยอยู่ทำให้กล้องตัวนี้ทำงานช้าครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะถ่ายนะสองรูปติดต่อกันอ่ะกดหนึ่ แล้วเราจะกดครั้งที่สอง มันยังกดไม่ได้ครับ ต้องรอมันชาร์จก่อนเนี่ย มันเว้นระยะไปประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีครับ ทำให้ช่างกล้องที่เป็นสาย portrait ที่ต้องถ่ายรูปเร็วๆเนี่ย มันใช้ไม่ได้ครับ มันช้ามาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใช้งานกล้องธรรมดานะครับ ที่ถ่ายกล้องทีนึง อ่ะ แล้วก็เล็งไมค์ตึ๊บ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 เนี่ย แล้วก็ถ่ายอีกรอบนึงนะครับ มันก็สามารถถ่ายได้ครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่มีปัญหาสำหรับผู้ใช้งานกล้องทั่วไปครับ แต่ถ้าเกิดผู้ใช้งานกล้องที่เป็นมืออาชีพนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันช้าไปหน่อยครับ อ่ะ ยิงถ่ายหนึ่งทีนะ หนึ่งที อ่ะ ครั้งที่สอง ชาร์จแฟลช อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อีกหนึ่งที อย่างเงี้ย มันค่อนข้างช้าครับ แล้วข้อสองนะครับ ก็คือกล้องมันค่อนข้างเสียงดังนะครับ เวลาใส่ฟิล์มแล้ว เวลามันเดินฟิล์มนะครับ ถ่ายรูปแรกเสร็จปุ๊บ แล้วเสร็จปุ๊บนั้นมันลากฟิล์มออกไปนะครับ เสียงการลากฟิล์มเนี่ยมันค่อนข้างดังครับ ในการถ่ายรูป street เนี่ยที่ต้องการแอบถ่ายตัวแบบอาจจะรู้สึกก่อน ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือการปรับ F ของกล้องตัวนี้มันค่อนข้างยากแล้วก็เล็กครับ โดยการที่กล้องตัวนี้มันปรับ F ที่หน้าเลนส์ใช่ไหมทำให้เวลาผมปรับ F ทุกครั้งนะครับ ผมกลัวที่นิ้วผมจะไปแตะที่เลนส์แล้วก็เป็นรอยแล้วก็ทำให้ภาพเบลอได้ครับ แต่เอาจริงๆนะครับ ข้อเสียสามข้อที่ผมพูดมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคุณครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นช่างภาพสาย Portrait หรือว่า street ที่ต้องถ่ายรัวเยอะๆ รัวๆ มากๆ แล้วก็ปรับ F บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ใช้งานกล้องทั่วไปนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ฉลาดมากๆ โฟกัสไม่หลุด แล้วก็เป็นกล้องที่ถ่ายสวยมากๆ สำหรับคำตอบนะครับว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับใครเนี่ย คนที่ไม่ได้ถ่ายรูปบ่อยนะครับ แล้วก็ต้องการ premium compact ที่ตัวเล็กเบา สามารถอยู่ในกระเป๋าได้ตลอดเวลาครับ อย่างเช่น หก เดือนที่ผมซื้อมาเนี่ย มันอยู่ในกระเป๋าของผมตลอดเวลาเลยครับ เพราะมันเล็กมากๆครับ แต่ว่ากล้องตัวนี้นะครับ ข้อเสียของมันก็คือเราอาจจะต้องรู้เรื่องของเบื้องต้นการตั้งค่ากล้องนะครับ เพราะมันให้ตั้งค่าแฟลชเอง ตั้งค่ารูรับแสงเอง ตั้งค่า ไอ เอส โอ เองครับ จะตั้งเป็น auto ก็ได้นะ แต่ว่ามันถือว่าไม่ได้เป็นการใช้กล้องให้คุ้มค่าที่สุดครับ ถ้าเกิดเรารู้พื้นฐานพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้เราใช้กล้องตัวนี้ได้คุ้มค่ามากๆ และอย่าลืมบริการล้างสแกนฟิล์มจาก Toiletlab Dev n Scan นะครับ วันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไซค์
กด
กดไซค์อย่าลืมกดไลค์
ไลค์
กด Subscribe จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ